สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ใน WorldYmint นะ จะบอกว่าห่างหายไปนานอีกแล้ว ทุกคลิปก็คือห่างหายไปนานมาก แต่ว่าไม่ทิ้งนะ <laughs> ก็คือจะทำคลิปเรื่อยๆต่อไปต่อไปนะคะ แต่ว่านั่นแหละมันอาจจะแบบนานๆมาที เพราะว่ากว่าเราจะอ่านเรื่องนึงจบอะก็ใช้เวลานานอยู่ <laughs> ก็เรื่องนี้ไม่มารีวิวไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเราอะเคยรีวิวเล่มหนึ่งไปแล้วเมื่อสักพักหนึ่ง แล้วทีเนี้ยเขาก็ออกครบ 6 เล่มแล้วค่ะ ก็เลยจะมารีวิวแล้วก็มาอวดบล็อกค่ะทุกคนนั่นแหละ คือจริงๆอยากอวดบล็อกนั่นแหละ รีวิวแบบนิดหน่อย <laughs> มันสวยมากอีกแล้วทุกคนดูนี่ นี่เลยเรื่องนี้เห็นไหม ทุกคนอาจจะเดาได้นั่นก็คือเรื่องสิ้นแสงอนธการนะคะ 6 เล่มจบแล้วก็พร้อม box set แบบนี้ ดี ชอบมากทุกคนเรื่องนี้นะคะ เราอะรีวิวไว้เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ต้องไปดูรีวิวอันที่1ก่อน เพราะว่าเราจะไม่แบบเล่าย้อนไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องต่อจากเล่มที่1นี่นะคะก็จะมีบล็อกนี้เนาะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเหมือนเป็นโปสการ์ดที่ได้มาจากบล็อกเนาะ อันนี้ที่เรารีวิวไปแล้ว อันนี้ได้มาจากเล่มหนึ่งที่มันเป็นแบบของพรีเมียม pre ตั้งแต่แบบเล่มยังไม่มานะคะ คู่กับที่ห้อยโทรศัพท์อันนี้นะคะอ่ะก็เรื่องนี้เนาะสิ้นแสงอนธการนะคะ ก็จะเป็นแปลจีนของคุณนักเขียนคนเดียวกับฮัสกี้นะ มี 6 เล่มจบนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะก็คือพระเอกเนี่ยชื่อโมซีนายเอกนะคะ ชื่อกู้หมางเนาะก็มาต่อกันที่เล่ม 2 ถึงเล่ม 6 นะคะ ก็คือหลังจากที่แบบโมซีเนาะแย่งชิงตัวกู้หมางกับคนคนหนึ่งในที่สุดนะคะ โมซีเขาก็ได้ตัวกู้หมางเนี่ยกลับมาอยู่ในจวนในความดูแลนะคะพออยู่ในจวนนะคะ โมซีก็แบบกะให้กู้หมางทำงานหนักๆจุกๆ เนื่องจากว่าจะเฝ้าดูสังเกตว่าเนี่ยกู้หมางเนี่ยเขาความจำเสื่อมจริงหรือเปล่า ถ้าความจำเสื่อมไม่จริงนะคะ มันก็จะมีแบบพิรุธออกมาใช่ไหมแต่กู้หมางก็คือด้วยความที่มีสัญชาตญาณสัตว์ในตัวนะคะ เขาก็หวาดระแวงทุกอย่างค่ะทุกคนจนทำให้ไม่สามารถทำงานในจวนได้เนาะโมซีนะคะเขาก็เลยต้องเหมือนแบบใส่โซ่คลองทาสให้กับกู้หมางแต่กู้หมางอะนางก็แบบไม่รู้เรื่องไงด้วยความมีสัญชาตญาณสัตว์ในตัวนะคะ ก็นึกว่าโซ่นั้นอะเป็นของขวัญที่โมซีเอาให้ตัวเองไม่เข้าใจไม่รับรู้ถึงแบบคำว่าทาสอะคืออะไรแต่หลังจากที่โมซีนะเฝ้าดูแล้วเนี่ยก็พบว่ากู้หมางเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ ไม่ได้เสแสร้งใด ๆนะคะเขาเนี่ยก็เลยพากู้หมางนะคะไปหานักโอสถเนาะซึ่งก็ทำให้ได้ยาฟื้นฟูความจำมาค่ะทุกคน แต่ความจำเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะ ไม่ได้แบบกลับมาทั้งหมด 100% ซึ่งความจำแรกอะที่กู้หมางจำได้ก็คือวันที่อยู่ในกระโจมด้วยกันในวันที่โมซีถึงวัยครอบเกี้ยว ก็จะบอกว่าค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่เร่าร้อนอีกค่ำคืนหนึ่ง มันเป็นเหมือนความทรงจำครั้งแรกของทางโมซีแล้วก็กู้หมางนะคะ ซึ่งกู้หมางก็แบบตกใจมากว่าเฮ้ยอะไรทำไมเขาถึงมีโมเมนต์แบบนั้นกับโมซีแต่ก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่ายังจำอย่างอื่นไม่ได้ไงจนมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ต้องเหมือนตามไปช่วยคนอย่างเงี้ยเขาทั้งสองนะคะก็ได้เข้าไปในคันช่องมิติเวลานะคะซึ่งคันช่องเนี้ยมันจะพาทั้งคู่เนี่ยกลับเข้าไปสู่เหตุการณ์ในอดีตซึ่งมันกลับไปในช่วงที่แบบกู้หมางอ่ะกำลังจะเป็นกบฏถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้นะคะแต่ความสงสัยความคับข้องใจความเจ็บปวดความไม่เข้าใจตลอด8ปีของโมซีเนี่ยก็อาจจะได้รับการปลดปล่อย เราจะขอสปอยเพียงเท่านี้จะบอกว่าพออ่านเฉลยปมปุ๊บก็แบบ ค่อนข้างช็อก ซึ้ง เศร้าน้ำตาซึม คือนักเขียนคนนี้เขาเขียนแบบผูกปมอะไรได้ดีขนาดนี้แบบผูกปมในอดีตเข้ากับปัจจุบันบรรยายได้แบบน้ำตาซึมคือแบบชอบนักเขียนคนนี้มากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาแบบรีวิวบล็อกเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะว่าเราซื้อจากไหนเนาะก็คือบล็อกแบบไม่บุบสลายใดๆมุมเมิมใดๆดูความโมซี น่ารักไหมคือ feel พระเอกอ่ะจะเป็นแบบเมะหมาเป็นแบบอายุน้อยแล้วก็ตามต้อยๆอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือแบบกูหมางเนาะสวยมากดูสิตัวอักษรใดๆดู แต่ละเล่มนะคะเขาก็จะมีจีบิเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราเอาให้ดูอย่างอันนี้เล่มแรกใช่ไหมก็จะมีโปสการ์ดจุกๆ เหมือนเดิมที่คั่นหนังสือแล้วก็จีบิ2อัน นี่เล่ม2นะคะนี่เลยก็จะมีเหมือนกันเลยมีโปสการ์ดกับที่คั่นหนังสือแล้วก็ จีบิน่ารักเดี๋ยวเราโชว์ให้หมดเลยละกันเนาะอันนี้เป็นเล่ม3น่ารักไหมอันนี้เหมือนเดิมเนาะโปสการ์ดที่คั่นหนังสือนี่ จีบิของเรื่องนี้มาเป็นคู่นะทุกคนไม่ค่อยมาเดี่ยวๆก็จะมีอยู่หลายคู่เหมือนกันในนั้นเนาะอันนี้เล่มนี้ดู อ่านแล้วต้องใช้ทิชชู่ <laughs> ดูความแบบ นี่ก็เหมือนเดิมนะคะนี่ แล้วก็นี่เลย เขาชอบมาเป็นเหมือนเหตุการณ์ในเล่มนั้นเนาะอันนี้เล่ม5นะคะเล่มนี้ก็แบบเป็นอีกคู่หนึ่งที่น้ำตาตกใน นี่อันนี้เป็นแบบกู้หมางเนาะมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าก็คือเป็นหมาป่าน่ารักมาก เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มนี้เล่ม 6 เนาะ Happy Ending ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะจบไม่ดีก็คือจบดีนั่นแหละ แต่ระหว่างทางก็คือน้ำตานองจ้ะ นี่ก็เหมือนเดิมนะคะโปสการ์ดที่คั่นหนังสือแล้วก็จีบิที่มาเป็นคู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูที่เขาแถมกับบล็อกเนาะคือเราไม่เคยเปิดดูเลย นี่มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเหมือนการ์ดใสอะทุกคนน่ารักเหมือนกันนะ เป็นใสๆเนาะแล้วก็อันนี้เป็น standing ว้ายน่ารัก ก็คือมันจะมีปรุอยู่เดี๋ยวเราขอลองสิ นี่หรอเราตั้งไว้ ว้ายน่ารัก คือเราอะยังไม่มีชั้นหนังสือไงยังไม่มีห้องหนังสือ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปตั้งไว้ตรงไหน อันนี้เป็นเหมือนสติกเกอร์อะน่ารักมาก มี1อันนะคะ2อัน อันนี้อันที่3อันที่4โอ้เยอะอยู่นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนโปสการ์ดธรรมดา ของแถมก็น่ารัก ของแถมก็เยอะอยู่นะคะ ใดๆก็คือบล็อกสวยนั่นแหละทุกคน ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ใครที่เป็นแฟนของนักเขียนคนนี้นะ ก็คือแนะนำมากๆตามไปเก็บได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่มีบล็อกหรือว่าเป็นอีบุ๊กนะคะ ตามไปอ่านได้คือควรค่าแก่การเก็บมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละกันนะ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ บ๊ายบาย